มาเด้อบมึงเล่นอยู่ไหนออกออกไปเลยนะพี่ออกไปเลยนะเดี๋ยวผมกูคัดด้วยอะไรนะหลังกูแตกหนึ่งเล่นเยอะในเมืองให้หน่อยดิจะเล่นอยู่เนี่ยตำรวจไล่มผมวะป่ะยอดเอาเซนลุงเขื่อนไหมยอดนะใครจะู่องไฟผช่วยบอกใผมมาช่วยบอกมาได้ไหมพี่หานไปช่วยพี่เป๊ปหน่อยพี่หานได้ขับไปเรื่อยตำรวจไม่เจอไปนันะเป๊ปตำรวจอยู่นอกเมืองเยอะตอนนี้แตกสองใช่ตำรวจนอกเมืองแตกสองทิ้งไล่ไปเลยเมืองไทยปืนบอกห้มปืนบอกห้านั่งสองนะ กำลังไปกำลังไปแป๊บนึงอยู่บ้านฟาเตสละกูจอดแช่เลยวกันนะเดี๋ยวกูเล่นจอดแช่เดียวญาติมันอยู่รงแถบเขาเขาเสื่อนเยอะเขาเสื่อนอ่ะไอเหี้ยตัวปืนสองตัวหาแม่นนตอนนี้แต่สาตอนนี้อีกคนขอเบอร์ JK พี่อยู่ตรงไหนมีมีใครมือว่างไหมมีย่างเป็นเทล่าดำอะไรอยู่ตรงหนเขาีเขาผีแถบเขาผีไม่ใช่เขาผีเขาจะตู้ได้ได้ได้พี่โดมจะไปทางไหนผมอยู่ในเมือง ่ชอยูไม่แต่พี่ไปทำให้คนมือว่างอ่ะมาเอาญาติมันสตรอเบอร์รี่มือว่างอเดียวไงไอเดียวไงอ๋อผมไม่จำเป็นนมึงมาตรงนี้เก็บผลไม้เก็บกลไม้เพื่อเเก็บกล้วยใช่ไหมเก็บกล้วยญาติมันญาติมันสองหลังนะมันเลยแตกเขาอยู่ไหนทั้งหมดเลยยังไปได้นะเฮ้ยเขาเคลื่อนอยู่ไหนวะตอนนี้ทหารตรวจมาตอนยม่ตรงถนนอยู่ตรงถนนตรวเหรอถนนฝั่งปั๊มใช่ไหมจานไม่ทันว่ะปั๊มมาหน่อยทางเข้าเมืองไปปั๊มมาหน่อยไม่ได้ละเดี๋ยวผมเล่นไปลาวกันนั่นอะ เทิรไวมเกไไวเนไป้โดนจับแล้วแต่ญาตมันสห้าไหอยงไมันเขาเลยพีเอาน้าดิเสเลลาได้นะใช่ไต้องตีลิงเก่าอีกคันหนึ่งนะรถวจเโอเคเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวไล่นไปแนะแต่แตกสี่แล้วนะตำรวจไบานามาหยดป้อมสาลายพี่เดียวอยู่ปะตรงไหนนะพี่เดียวโดนญาตโดนญาตมาไล่่ยใคแลบอะไรวะแลบมาหน่อยตามไปเลยกูอยู่ไปไปดี โอ้ยอย่ามาตรงตรงมีบีซีอะลืมแล้วลืมแล้วตํารวจกูยังทีจอยู่เขาจะตู้นะครับแตกสี่ตํารวจไล่บัมอยู่นะจันพิง์ถ้าถ้าผมลงผมไม่มีปืนนะเอ้ผมไม่มียากันนะพี่เพียงนี่ไม่มีเหมือนกันตรงไหนจันพิงค์แกเอาก่อนไหมล่ะนะครัอะไรพี่เดียวอ่ะต้องให้พี่เดียวมาไอศูนย์พงเมียร์ไอศูนย์พงเมีย่าลืมเลยลืมเลยมีพี่มีเวทเอาที่พี่ไปก่อนมีให้นะเวทมียาการด้วยนะไอเย็นรถติดตรงปั๊มสาร้ายอะนี่จอดจัดพี่จอด ตายโคตรไกลดาต่อมารับพี่ด่นซาตินลำภามไปดูนะโฮมโปรใกล้ใครไหมครับเปลี่ยนรถผมได้พอมาแล้วว่ะฮอจักรยามาอยู่ตรงนี้เยี่ปั๊มสาร้ายอ่ะสามร้อยสาร้ายไอ้นี่โคตรเยอะเลยพี่ตลงปั๊มไม่ต้องฉีกนะตำรวจตำรวจก็มีพอมาตำรวจก็มีงานมาบึ้มเลยนะแถวสาร้ายเดี๋ยวอย่ามาต้องฉีกนะต้องฉีกนะเดี๋ยวผมไปื้อมันเองแต่ผมไม่มียาการหว่ามันเยอะมากพี่เดียวมีแต่ญากิผมาตมันน่าผมเชฟเนี่ย ต้องต้องมีอาการนอะ๋ยวไหวอะมีอาการนเลยยึดไปหมดเลยพี่ผมผมต้องสละชีพนะผมต้องเป็นพวกอาคอมแมนก่อนสายตาต้องลงนาวเลไม่ไหวแม่แล้วตอนนี้ต้องลงตาต้องลงเยอะเกินตาไม่ไิ้เลยลงเลยลงเลยลงเลยอย่างไรก็ดึงได้เยอะเขาเขาเขาเขื่อนนี่มันเยอะจัดจะมาทางย่านนี้เลยมาเลยปั๊มมาทางเข้ามาไปไปไปไมาทางไรไปาปไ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 รไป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 เกไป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  ไอ้จุดที่พี่พิงพูดอะอย่าใครอุ้มอยู่อย่ามานะอย่ามาใกล้นะอย่ามานะใครอุ้มอย่ามานะเยอะมากตลาดทะเลยทรายตำรวจขอดขันเลยแบบตำรวจโอ้ยเส้นหลังบ้านจักรพรรดิเอซแลฟบเขาดิเขาละตาขับตามไปเพนมีไหมครับโอเคมีเคสไหมเขาจักรพรรดิเอซแลฟเพิ่งหนีตำรวจลงมาในน้ำนะตอนนี้ผมอยู่น้ำหลังบ้านมันนะอลากลากอยู่วะเพปเลต้าเฮ้พี่เป๊บผมว่าอะไรเงี้ยบเราตำรวจอยู่แถวนี้ ก็พูดไปแล้วตั้งนานเตยเนาะตั้งนานงหนีก่อนหนีก่อนเจไดาปืนมีน้อยรออะไรอ่ะถ้าปืนมีเยอะกว่านี้นะแล้วใครไม่รู้ที่เป๊ะแต่เสียงมันอยู่อยู่แถวนั้นนะมาซึ่งไหนที่อาจารย์พิงยี่ผมหาอยู่ตรงเขาเนี่ยเขาจักรพรรดิเนี่ยเออเขาเขื่อนนี่คือใครวะที่อุ้มอ่ะพี่ปาร์เกอร์เหรอไม่ไปพี่มาเป็นยังไงบ้างยังศพไปแล้วนะตำรวจกินยาไว้น้ะมาเป็นจุดเลย ญาตมันเยอะนะเขาเคลื่อนอ่ะตำรวจอยู่ในแอ่งน้ำเลยเขาหลังบ้านเอแซับจักรพรรดิป๊บโดนจับยังเป๊บน่าจะเกมแล้วอ่ะไม่โดนพี่ยังไม่โดนจับตอนนี้ตำรวจมันมามันเอาศพไปอย่างเดียวไม่ได้หนีไปก่อนหนีไปก่อนเออแต่มันเอาศพไปแล้วมันน่าจะปล่อยเคสกูแล้วมันก็น่าจะไปไล่พวกมึงต่อยากไปเฮียบั๊มไม่รับเป๊บเเดี๋ยวพี่ไปรับพี่อยู่เลเวลตอนเนี้ยตรงไหนนะผมมาไม่เจอเนี่ยบ้านสองฆ่าพี่อยู่เลเวลพี่มาบ้านสปักลิ่งแล้วเขาไลเกอร์เขาเคลื่อนแล้ว ยาเราแล้วมันได้นีแล้วไม่หาเคอื่นแล้วโถทูโคเคดีป่ะนี่เหี้ยต้าโดนหนูวังนะมันไปจากบ้านบีบีซีนะโอเคได้เลยพี่ไม่มาผมยามันเยอะจัดโลกเลยนะอุ้มเยอะเลยมันคงเป็นแบบนี้ใช่ไหมอุ้มเยอะอยู่นะพี่เยอะอยู่แต่มันก็มันไม่หมดเองคนเราคนเราไม่พอไงนี่ไงคนเราไม่พอใช่คนเราไม่พออุ้มต่างบ้านสปาร์กี้ อยู่หลังบ้านสปาร์ไกไลท์ฝ่ากเลยเลยนี่ห้าตัวหกตัวได,วด้เดี๋ยวจอดรอเดี๋ยวจอดรอเอออุโมงค์ไอตึกลุงอะระวังนะต่อรอไปทางเส้นนั้นนะต่อรออยู่สาล่ายแต่ยิงแต่แม่งเหี้ยจริงนะแบบมีกินยาวิงราร่งแล้วเอาไว้หนีอะไรสัตว์เตี้ยวมาเลยเอาเลยเส้นแม่งเงอ,อ้ยีปั๊มปัป๊มสาลายมาเลยด<อ>ิแครรักประจ เอาเลยเร็วมาเอาเร็วมันลงอ่ะพี่พิงข้าวเพิ่งเขากูเคล่งนะครับแย่เขาไม่ลงแต่มันม <saben. S 1> ันหนีไปละตอนแรกมันจะเอานี่เจอแค่วอลปุ๊บเดี๋ยวแยกไลต่อเสื่ยนนะใครหลุดใครเราหลุดเฮียอมันลงน้ำว่าเคสอ่ะ ว่ายน้ำว่ะอะไรวะว่าตรงไหนนะตีมันไล่ได้นะเอาไว้อยู่ตรงออกไปทางค่ายทหารเป๊ปเห็นญท่าให้ได้เดยกูว่ายเดี๋ยวกูว่ายเออพี่เห็นตักกมไหมอ่ะเอาคนเอาคนมาช่วยเคสเคสที่เราอุ้มอยู่ก่อนดีกว่าตอนนี้เออไม่ต้องไปลาันหลังเราหลังเราโอ้ตรงยังอยู่ริมเนิในทะเลเนี่ยแต่ใกล้ฝั่งขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่เหือเป๊ปว่ายน้ำอยู่หรอ พี่ผมว่ายน้ำตำรวจมาเอาศพไปแล้วพี่เมื่อกี้ตำรวจกับญาติปืนบวกห้ามาไล่มาส่งจีมมาเลยมารอรับแล้วครับพี่ชายพี่ห่างมาแล้วมาผมผมมารอรับแล้วตีมาพยศถย่อไว้ค้อนะตรงค่ายทหารขับไม่ได้เลยโดนชนตูดอ่ะไม่ได้ว่ายผิวน้ำใช่ไหมมันน่าจะดัน้ำอยู่น้ำตรงนั้นเราจมน้ำบอกตาบอกพุณไม่อย่างต่ำแล้วเนี่ยอยู่เลื่อมๆกับบ้านปักลี้นิดนึงครับพี่ไอเคสอรากดกดเคสดูหน่อยใครอุ้มอยู่อยู่ทางบ้านฟาเตสนี่เลยพี่เคสกดให้ดูหน่อย กดวอลล่าสี่เคสนะผมเคสมาเนี่ยมันแค่สี่เคสนะเอ้หนอพี่มีใครโดนอะไรไหมพี่มันแค่สี่เคสหรอเราผิดเองละผิดเองละน้อยจังอุ้มน้อยไงอุ้มน้อยอุ้มไม่เยอะอยู่เล่นอยู่แถวเขาดีจีนะไหนก็โดนว่ะเพราะตำรวจมันเยอะมากอ่ะแล้วจสิบเก้ากับสี่เคสแต่กูว่ามันแล้วก็ญาติอีกอ่ะมันบ้าผมมีเคสหนึ่งปืนผูว่าไม่ไหวปืนห้างนั่นอะบอกให้ไม่ไหวลืมเลย มต้องรอควายที่ใหม่อะมันอ่อนอุ้มเลยอาศพได้ไปทิ้งมันเลยนะป้าเพ่นอกน้ำไปละเออปล่อยเลยปล่อยเลยตำรวจคงช่วยได้แล้วพี่ให้ผมดำน้ำเลยไหมปล่อยบางทีตำรวจไม่ไปเรเบิลเรเบลเจอตัวหนึ่งเรเบลครับเรเบลตัวมันนะเลโดนทรายใส่มาเลยพี่พี่มีเวลาพุกหนึ่งพี่ใส่มาเลยไอวัดเลยกำลังไล่อยู่มันเรือมันหนองเลยเรากระตายรถมันจมน้ำ้ยพี่ตี ใช่ใช่บ้าลงไปดูนะพี่ตีน้บ้านลงไปดูนะเออดูไหนก็ดีพอทีตำรวจไม่มากบกบบัมไหนพี่อยู่ไหมเนี่ยไอ้ยมันมีแก๊งอื่นอุ้มเราใช่ปะต้องพี่แก๊งอื่นอุ้มหรือเปล่าไม่มีไม่มีไม่มีครูเห็นไอ้แก๊งม่วงที่ตีกับเมทัลลิกก็แก๊งม่วงลงทั่ตีลิ่งอยู่นี่เออนิ่งนิ่งมันอยู่หลังครูปะพี่เจมมันอยู่ไหน แถวหลังคุกไหนผมมาไหนผมมาเนี่ยหลังคุกอะเออเราเทียมใช่ไหมเราเทียมขึ้นใช่ไหมใช่อ่ะวิ่งวิ่งในน้ำอ่ะโอ้พับดวงอาคมใช่ไหมคนนี้ช่างแหลมมาดูเลยเตเพื่อนเราด้วยไปแล้วกันเราไม่ได้ยินกูเหรอทีนี้ผมผมเห็นมันไหวอยู่เว้ยพี่มันไหวแล้วโอ้ยผมเพื่อนเราอยู่เว้ย ไไออพัดยู่หนเปิดถุงศพเดี๋ยวต้อวกงมันปิดถุงศพแต่ต้องปิดเนี่ยสนับต่อยมันได้ไหมได้ถ้าน้ำแล้วสนับต่อยได้ต่อยไม่ได้นะต่อยไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เลยตอนนี้ต้องอุ้มต้องข้าบนน้ำเท่านั้นต้องไปอุ้มหมายถึงว่ากดต่อยเฉยๆก็ไม่ได้นะพี่มีฮอลล์ลําหนึ่งนะตามผมมอกระพัดอะ ใครบอกว่ากดต่อยอย่างเดียวได้แต่ว่าห้ามเดี๋ยวญาติเดี๋ยวญาติมันน่าจะมาครับผมนะเขาถ้าหาชัวร์วันห้ามฆ่าในน้ำเนี่ยกเขาอะไรเสิร์ฟสลับลงมาข้างล่างกระหนากไม่มีแล้วดิเดี๋ยวทีเนี้ยนี่จะตีเด็กเกันไปเพื่ออะไรวะมีแต่มวยทะเลตอนเนี้ยไอ้กบอยู่ข้างทหารนะเสี่ยภูอ่ะกูหรือเปล่ากบน้ำเงินมันกำลังขึ้นนะใครอยู่ข้างเด็กอุ้มอยู่ซะรู้แล้วมันแม่กูนี่แหละ พี่ไปเลยพอมันไล่ผมละโอเคใช่เหรอไล่มึงเหรอไล่กูไม่ใช่เหรอเจอมันเนี่ยมันว่ายอยู่ผิวน้ำเนี่ยี่แต่ไม่มีถังว่ะตรงไหนอาจารย์เดี๋ยวเอาไปลงให้เนี่ยโออยเนี่ยนะโอนอะไรอ่ะวโอนอะไรไปก่อนตรงนี้วะริมทะเลเราไม่ก้มนำเงินด้วยเพื่อโอนถั่วเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมไป พียะและหอมันตามพิธพิธีพิีพิีพิตีพิธีัิธีพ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 ิีพิธีพิธีพตพิธียิมีพิธียกเีพื่ีพมาีพวยไอิธีพิธีพิอีพิา้พิ่ีพิธีพน้ําิธีพิธเพิธีพิ่ีพิธยพลธีพิธีพิธีพมธีั้งีพิธีืิธีพิธีพิธีพิธอพม่ีมิธีมิมีพิ้ีพิธีพินีพีพกระทืบผมเนี่ย แล้วมันลากเคสเพื่อนอยู่เ้วยเหมือนเอ้ยเหมือนมีญาติมันด้วยนะรถสีแดงอ๋อจักรพรรดิมายมามยขึ้นฝั่งแล้วอ๋อจักรพรรดมันอยู่ค่ายทหาร้นนนกินกินขอจุดอีกที่นึงเพื่อนจะได้ฟังด้วยตรงไอ้นั่นนะครับ่ายข้างค่ายทหารนะระหว่างระหว่างโมงอะกดเคสดิสามนันนะเคสอพัด้เนี่ยสองมงเนี่ยนี่ที่มันอะไรจะขึ้นมาใช่ที่มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นฝั่งไปแล้วเนี่ยนมาแล้วเดี๋ยวลอเดยเดี๋ยวล่อ มันวิ่งแล้วเนี่ยมันวิ่งมืันวิ่งเนี่ยเอ็มลงเอ็มร้อเนี่ยมันวิ่งอยู่เนี่ยมันจะยิงผมเนี่ย้าผมไปเพี่กำลังไปพี่กำลังไปพี่กำลังไปถึงแล้วฮอไปนะพี่ฮอไปนะต้องโพถั่วฮอไปย่มันอยู่กับผมนะพี่สามคันแล้วก็ฮอย้วนอ๋อรป้าเ็าเพื่อนรอหนึ่งตลอตลอสี่เอะเครียดตาเขาดูมัขอโทษทีนะขับมันมือนักมากเลย ไม่พี่ลงมาหนอ่ะไม่าไหว้หน่ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นนี่เนี่ยเนี่เนี่นี่ยเนี่ยที่นนูเป็นพี่อะไรลมไม่ขับเลยรู้แล้ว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 ้ากลาร้บ้เลยโอ้โอระนดอันนี้ผมไม่ได้มึนลแม่งอ่ะมึนโดนไ่โดนักเกอมีั๊กเกมีเจอแล้วผมมาช่วยละไปดักไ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 ดักผลว่งวอยู่กับผมเหรอครับเ้ยไอคนไอเว้ย คือทำไได้ไอ้เคสมันน้อยญาตไม่แปลกไปไปไปรถกบใครรถกบลิมจอดตรงข้ามข้ามลิมจอดรถข้างหน้าที่ไม่ได้ขึ้นปกไม่จะ้ต่ไม่ไมอไไไม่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 ใช่ฝั่ไหมกูราไรถดขึ้นรถไปลนยขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วนะหัวโผลขึ้นมาแล้วนะกูเืนไม่ได้เนี่ยมึงเห็นกูไหมกูกูเป็นเที่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่เสียขนาไก่ะตรงมตรงมนั่นเนี่ยเี่ยใครอะซ้ายซ้าย้ายไหน่อยชนรถมันลงน้าด้วยได้ผมเห็น อุ <formation jin inh ale> <at> ้ยตรงน้ำไปเลยตู้กูเป็นเที่อะไรวะตู้ก่อนดิชนไปเลยก็ได้จานจานสิบจานเห็นผมปะซ้ายมือรถเคลื่อนเราได้เนี่ยนี่เนี่ยตรงตรงขอบชายหาดเารอจานสายมือสายมือเนี่ยเนี่ยผมดิ้นอยู่เนี่ยเป็นเที่ยวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไอสัตว์ลุกก็ลุกไม่ขึ้นไหนวะเฮ้ยเราเราอยู่ตรงไหนนะตอนเนี้ยโม่งว่ะอันหนึ่งนะเราอยู่ตรงไหนโอ้โหโอ้ยบ้านเลยเวทโอ้ยแล้วเันอยู่นอะไรเวทนอนสวัสดีเฮลมิ เจอตรงไหนปั๊มน้ำมันตรงได้ครับสะพานใหญ่เลยสะพานยาวอ่ะได้ส่งไหมที่ว่ายน้ำสะพานยาวสะพานยาวตลอดตลอดนี้แป๊บยานมันลืมยานมันลืมฟังฟังกูฟังกูมึงไปเตรียมรถให้กูเหตุพอแค่นั้ะตอนเนี้ยไม่ได้ต้องไารเพื่อผมไนะต้องไม่เนี่ยพลาดกลุ่มใหญ่มันเลยคลายทหารนะทีนึงตอนเนี้ยมันอยู่เส้นดินคลายทหารนะบึ้งบึ้งอยู่บึ้งอยู่บึ้งไม่ได้ไหนอะมาก ว่าไงนะชิมันอยู่ไหนนะพี่เบ๊บมันยังดำอยู่ในน้ำนะตอนนี้มันอยู่เกือบขอบใต้สะพานแล้วเคสนี้มาก็ได้แล้วเนี่ยีกลัวมาไวจังนะลงน้ำแป๊บเดียวกอดไม่มาเฉยบอกรู้แล้วไอเดียตลอดบอกว่ารู้แล้วนะโโอ้หเพื่อนหลุดละ ไม่ลายยาวๆข้ามสะพานป้าเห็นเนินทรายยาวๆแล้วไม่ไลปล่อยปล่อยก็โดูอุ้มย่งได้เลยไอ้เหี่อะเอ็งไม่มีใครอุ้มเลยทั้งเมืองอ่ะแต่มาดักจับตรงเนินทรายยาวๆขึ้นนะตำรวจตำรวจมันไล่เคสอยู่ตรงนี้เลยตีแต่ว่าไม่ใช่เคสเราเนินอทรายยาวๆไม่มันมันอยู่ตรงนี้แหละแต่มันไล่เคสอื่นอยู่ฝั่งไหนวะพี่เป๊ปพี่ชายฝั่งขวาของสะพานเลยทรายยาวๆเปิดในแมปดูดูไอ้เต๋อโดนไล่ดิมึงดูเดีฮอลสองลำอ่ะไม่แตกมันยมีสักลำอ่ะไอ้เหี้ย นี่มาอยู่หน้าพี่แล้วน้องมามาทำมาขวากไแล้วก่ใ้เพื่อนมาไปรับได้แจ้พี่ตอนเีให้ต่นล้มคนล้มามบดือนงแตกเกแตแตกคู่มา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 ามีมาามามามมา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 นา้มเมาามามามมารับม น้องมาพี่ช่วยขอมัพี่ตีมาแล้วพี่ตีผมบัฟพี่ผมบ้าตรงไหนวะสุภัทนไอ้สุภัทนตรงไหนเก็บเล็กเก็บเล็กค่ามทหารนะเก็บเล็กเก็บเล็กเก็บเล็กมาช่วยพี่บัฟหน่อยพี่บ๊าม้องมันกำลังจะขึ้นฝั่งใกล้ขึ้นฝั่งแล้วใกล้ขึ้นฝั่งแล้วเพื่อนเราเจอเคสยังมาในเมืองนรกกูรอยิงอยู่กูรังกูรอยิงกูรอยิงอยู่แล้วแล้วอะไรกนี่อยแม่งลงมาในท่อกูสามพันไอ้สัตว์ตายแล้วว่ะเตะท่อคือผมนะยวผมจะขึ้นเหนือน้ำนะแล้วเราเจอเคสยัง เคสเพลมใเราอ่ะมาขึ้นฝั่งแล้วหลังบ้านเราหลังบ้านเราเลยหลังบ้านเราเลยหลังบ้านเราเลยที่เราตกอยู่เดี๋ยวคุจะโยกขึ้นคงขึ้นเขาแล้วเนี่ยไปแล้วน้ำรัวไปแล้วมันจะน้ำรัวไปแล้วปะยิงมันย like <uh ิงแล้วตกเดี๋ยวนี้ยังสตกอยู่อ่ะไปทีมงเงาแม่งดิเฮียเอาไอ้เพื่บ้านเราไม่ใช่พวกเราหนีเพื่อนมันหมดเลย เพื่อนเราอยู่ข้างหลังบ้านพี่อยู่หลังบ้านไม่เนี่ยพี่โดนรถกบบั้มอยู่น่ะเขาอยู่อยู่ท้ายนี่นะพี่ทางสะพานนะพี่เบนท้าลองลองอุ้มมันมาดิอุ้มมันดิอุ้มมันมาดิสวยเอ้ยองรพ่ชายรถเราเราไม่ได้ลมานะเราก็ม่วงอ่ะม่วงเลยนะม่วเงินนี่แหละใครมาช่วยได้ปะแตกสีมันอยู่หลังบ้านเราเลยมันอยู่หลังบ้านเราเลยข้างบนหลังบ้านเราเลยจากบ้านเจเคบ้านเป๊บกูตกน้ำตกน้ำ แทงใบรวมปุ่มรวมปุ่มรวมอีกปุ่มรวงอีกปุ่มรวมอีกมามามาพวกมันมาพวกมันมาเวทเป็อยู่ไงเวทผมนะหลังบ้านเราหลังบ้านเราหลังบนเรามาดีออมดีออมดีช้อนได้หลังบ้านเราหลังบ้านเรามาหมาไฟใหญ่ไฟใหญ่ให้ได้กูยิงให้ได้เล่นสบายชิวๆน้องเล่นสบายชิวๆอย่างโง่ะควายมาอย่างควายอ่ะไอ้เหี้ยพวกควายมึงด่าไม่ดิผมโดนนะมึงด่าไม่ดิผมโดนฝั่งเบิงกบฝั่งเบิงกบฝั่งเบิงกบหันหลังมาเจอเลยเนี่ย ไอ้เอว่ามารับหน่อยนะไอ้อยเ่ตรงบัสอจีอเวนโดนตรงนี้ไอ้เวนโดนตรงนี้เดี๋ยวกูเวนโดอีกที่นึงขยับไปกหน่อยนึงขยัไปอหน่อยขยับไปกหน่อยนเียกนีนตายหนึงหนึ่งเดี๋ยวพยายามออยอยู่อ่ย่ย่ย่เอ๊ะัดรพี่ด้อัดม่อจนไ่อยู่หอุ้มอยู่ออององมาขยับไปอีกหน่อยขยับไปอีกหน่อยเพื่อนเราด้วยร่ปมน่วร่วมอีก่ว ดนนะกดูนะนี่โดนโดทำแต้มกีนแต้มแล้วก็ขอ LGR ล่าสุดอ่ะไอเวฟสวยเกยบดเกย์บดเกย์บดเกย์บดครับพโดมาพี่นี่โฟโดนานะตายพี่ตายไม่มีรถให wow, mm. ้ตายปะไม่มีรถเลยหรอตายแ้วตายปแจอดอยู่ตรงกงขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาด้วยมันงยตรงไหนตงตงด้วยด้วย ยืนมันไปมันไปด้วย,อ,ยอกนหน้าโดนแล้วลตกน้ำก่อ,อ,อนจะลงน้ำไอ้จงมอยฝั่งนู้นน่ะหรอไปเผาใครทหารหดีกว่าพาเวสไปเผาใครทหารนะพี่มาดูมันตามป่ะปะเพื่อเอาไป,าไปพาเพื่อนมาเอารถด,ดิย้อนอยู่ว่าผมเอารถมันมาป่ะพี่พี่ไปกับคนอื่นก่อนแป๊บนึงได้ไหม มีใครมีใครมีรถอีกมีใครมีรถอีกไอ้เป๊บป่ะไอ้เป๊บรถรถเป๊บจอดอยู่ตรงเนี้ยอะติแต่ว่าไม่น่าทันป่ะตรงนี้ก็โดนยึดไหนเนาะขอขโมยรถมามาพี่พี่ไปขึ้นกับคนอื่นแป๊บนึงได้ป่ะพี่มันล็อกไม่ต้องมาไอยตลอดมันยังไหวไอยึดไปเคลียรในน้ำต้องไม่มาสิไปสัตว์มันยาวอ่อนมันยาวกลับมาที่ได้ไหมเดี๋ยวโดนเดี๋ยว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 ต่อยกันยังไม่ถึงตำรวจมันอยู่จะโดนได้ไงล่ะเรียกตำรวจอ่ะเรียกตำรวจถ้าเพื่อนเราหน่อยเรียกตำรวจเพ็บอยู่ไหน อามใยญ่โลกตูมตามตลอดอยู่ตั้งเยอะเนี่ยมันจะโดนยังไงล่ะไม่ไม่เดี๋ยวโดนอีกที่หนึ่งเดี๋ยวโดนอีกที่หนึ่งผมช่วยมันอยู่เปิดรถมาเป๊ปก็บด้ยไปเลยพี่ผมมีเวลาคุูอลอนีปเดีินไหนดีไปรถมาเพื่อนไหนดีไปมึงกูบินกูบินคำนึงมาส่งไอ้เป๊ปก็จะลบนะพี่เออจะมอยใช่ป่ะตำรวจมันเลื้อนกลับแล้วเนี่ย โหไม่คุดมึงนไหนเวลาคุกก็ไม่บอกเฮ้ยตัวโดนในแก๊งม่วงตอนนี้พี่นั่งอยู่บนแท็กใช่ป่ะพี่โอ้แก๊งอะไรไม่รู้นะพี่ขับไปทาง่ายทหารหลายคันแก๊งเดียวที่อุ้มะ้อมระเบิดนิดเดียวเวทเห็นเทล่าขนนั้นป่ะเวทโอ้ยพวกมันหมดเลย้วว่ะ มันอยู่ตรงนี้เนี่ยะเลยปั๊มมาบ้านอซอปอะหลังเพล่าหลังเาตนลบคนอันนี้นะมุ้อยู่ไอ้าขึ้นเขานานๆ้ซ่อมับหน่อยอุ้มอยู่เฮ้ยรับไปแฟงหน่อยรับไปแฟงหน่อยด่วนเลยรดีจีรับดีจีไีไีถมหาแฟงหน่แฟงอุ้มน่อแล้วไอ้มามาแค่คันอคันอ่ะพี่ไปลดลบลดลบลืมตุ้มพอดีเลยไม่ตอนนี้มันด่าเองละ ด่าอยู่ในหอนั่นน่ะแต่แต่มันขึ้นยากตรงเนี้ยมันมันขึ้นยากพี่พี่มาด่วนเลยพี่มาฝั่งไอ้นี่นะฝั่งทางถนนไปปั๊มปั๊มดีเจอะขึ้นมาอยู่ฝั่งถนนไปปั๊มดีเจอะลิงโดนจับไปแล้วตรงไอ้ตรงนั้นเลยนะที่ที่ขึ้นยากๆเลยมีน้องที่ขึ้นยากยากอะขึ้นมา ก็ได้ได้ได้ล็อคอยู่ว่าเดี๋ยวพี่วิ่งลงไปผมเอารถไปมาผมไม่รู้มันล็อกหรือเปล่านะพี่ใครก็มาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปมาด่วนมาด่วน